สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Dagon กันครับผม ซึ่งผมได้รับมาแล้วนะ ตอนนี้ Dagon ของผมก็เป็น Mark สองเลเวลหกครับผม ติดปืนครบกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่ยับยั้งการหิวเลือด แล้วก็ปืนที่สะสมพลังงาน DoT นะทุกคนก็เรียกได้ว่า ติดครบชุดครับอ้าวหมุนหมุนนี่ฮะครบชุดกันเลยนะได้มาแล้วครับผม วันนี้ก็จับมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันบอกได้เลยว่าโหดจัดจัดจริงครับเจ้าตัวนี้โหดเกินคาดนี่ได้โดนมาด้วยนะครับครบเลยนะครับงานนี้มันแน่นอนเรียกได้ว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียวคนขับได้มาแล้วอัพพอประมาณเนาะประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับโมดูลติดประมาณนี้ครับแบบนี้เลย แน่นอน งานนี้เจ้า Dagon นะครับเขาบอกว่ามันเป็นปลาหมึกแม่หน้ามันเหมือนปลาดุกนะครับผมว่าดูดิ <laughs> หรือมันเป็นมังกรมันคืออะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆมันแรงจริงครับทุกคนไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยเจ้า Dagon กันเลยนะครับเขาบอกได้เลยว่าเจ้า Dagon นั้นนะครับมันแรงสมชื่อมันเลยนะ เขาเรียกว่าสมคำล่ำลือดีกว่าไม่ใช่สมชื่อสิเดี๋ยวจะเล่นแบบว่าลุยนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ลุยมากเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ๆ <coughs> ขออภัยด้วยฮะยังไม่แน่ใจครับผมว่ามันจะแข็งแกร่งประมาณไหนครับแต่เราก็มั่นใจพอสมควรนะเพราะอัพเรื่องโล่เรื่องอะไรมาเพิ่มเติมแล้วนะยิงครับโอ้โหดูดิฮะ โอ้โหโดนดูดเลือดขนาดนั้นครับโดนเข้าไปนิดหน่อยครับแต่ว่า อัตราการดูดเลือดนั้นค่อนข้างเยอะเลยครับดูครับโอ้โหแรงฮะ โดนกันไปคนละนิดคนละหน่อยนี่เกือบตายครับอ่ายังไงครับแพ้ใช่แพ้ไหมอ่ะ นี่ครับยิงเรียบร้อยครับหนึ่งคิว เฮ้ยอย่างสวยฮะทุกคนแรงจริงนะครับอันนี้อย่างที่บอกฮะแค่ Mark สองเลเวลเท่าไหร่นะเลเวลหกว่านะครับยังไม่เต็มนะเนี่ยนะครับนี่คือยังไม่เต็มนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับเอ๊ะ เพื่อนๆสังเกตดูตรงเอ่อโล่ให้ดีนะครับโล่มันไม่เพิ่มจำนวนนะทุกคนดูดิ นะครับ เออ โล่มันไม่ฮิวตัวเองอ่ะทุกคนดูดิปกติอ่ะเนี่ยขึ้นแล้วเอ๊ะยังไง นะครับ ปกติเลือดโล่หรือว่ามันยังบั๊กอยู่เออเมื่อกี้ผมเห็นโล่มัน นะครับไม่ยอมขึ้นนะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เราโดนยิงไปครึ่งหนึ่งมันไม่ยอมขึ้นนะเดี๋ยวเราสังเกตใหม่นะแต่จังหวะนี้ครับยิงครับอย่างนี้ยังไงตามมาแบบนี้ไม่รอดฮะ สวยกันเลยทีเดียวครับนะ เฮ้ยความเร็วใช้ได้ครับนะเลือดก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะ assist โอ้โหโดนยิงจังหวะนี้ฮะสงสัยจะเป็น Ripper หรือเปล่าครับโดนยิงกันไปเลือดครึ่งหลอดฮะทะลุโล่มาเลย นะครับแต่ก็ยังรอดฮะนะครับ ยังรอดยังรอดยิงสวนครับแบบนี้ ไม่สนครับว่าเป็นยังไงนะจะสะท้อน damage มาเราก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีฮิวเลือดช่วยครับยิงต่อเลยฮะ ตายไหมโอ้โหดูครับเรียบร้อยฮะแวมเพจ คือมันดูดมันดูดเลือดแรงนะทุกคนนะครับไม่ตายโดยทันที แต่ก็กลับไปตายบ้านแน่นอนครับอุ้ย จังหวะนี้ใครยิง ตกใจฮะเหมือนปืนลำโพงของไททันครับ ไม่ทราบว่าใครยิงแต่จังหวะนี้เรายิงสวนครับ แล้วดูโล่ฮะเดี๋ยวผมจะคอยสังเกตโล่ไปด้วยนะ ว่าโล่มันฟื้นฟูขนาดไหนนะครับ อึบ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 อือหือนี่ฮะอุ้ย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 โดนกระทิงเบียดทุกคนจังหวะนี้ครับโอ้โหได้พิสูจน์กันแล้วนะ ยิงสวนเลยครับ นี่ฮะ ได้พิสูจน์กันแล้วครับว่ากระทิงนะครับไททันด้วยนะครับหุ่นธรรมดาด้วยนะครับเข้ามาลุม Dagon ฮะ เดี๋ยวดูครับกระทิงฮะเลือดลดครับ แบบต่อเนื่องเลยนะ โล่ของเรานั้นบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งครับนะนี่ครับชาร์จเต็มอีกแล้ว นะครับชาร์จเต็มอีกแล้วฮะกดโล่ช่วยครับนี่ฮะ สังเกตครับ โล่แข็งมากฮะโดนปืนไททันเข้าไปครับยังทนได้นะแล้วนี่โดนเบียดครับจะรอดไหม จะรอดไหมครับผมโดนเบียดแล้วนี่ครับวิ่งเข้ามาแบบนี้ครับยิงเรียบร้อยครับ ตัวไททันนั้นตายไปก่อนนะทุกคนแล้วตามด้วยนี่ครับเช่า แพะนะทุกคนเออ ตัวไททันนะครับโดนการดูดเลือดนะครับทนไม่ไหวนะครับตายไปก่อนนะนะ อ่ะโหมันรุนแรงจริงๆครับการสะสมนะครับของปืนนั้นค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากๆครับ ตัวไหนที่ไม่มีการต้านทานดอทเนี่ยนะครับเรียบร้อยแน่ๆครับ และฮิวเลือดไม่ได้ด้วยนะคือฮิวเลือดลำบากด้วยนะครับเพราะว่าปืนอีกสามกระบอกนั้น ติดแบบการยับยั้งครับการฮิวเลือดของศัตรูนะครับ ก็เลยทำให้ศัตรูนั้นทำอะไรลำบากมากๆครับจะฮิวเลือดก็ฮิวไม่ขึ้นนะทุกคน คือเรียกได้ว่าโอ้โหโดนเบียดอีกแล้วครับยังไงฮะจังหวะนี้กระเด็นมาไกลครับโชคดีมากๆฮะที่โดน skill แพะและกระเด็นมาไกลครับโอ้โหลูกซอง ลูกซองนี่ไว้ใจไม่ได้ครับโดนเต็มๆฮะโล่ยุบครับ จังหวะนี้ครับยิงครับเรียบร้อยฮะ assist เฮ้ย assist เฉยอะทุกคน นะครับ โล่นั้นนะครับเห็นเห็นกันแล้วนะว่าโดนปืนลูกซองใหม่เข้าไปนั้นโล่จะเพิ่มช้ามากๆนะครับเพราะว่า ปืนลูกซองใหม่นั้นโคตรแรงอ่ะนี่ยิงยันแม่ครับ ทำไมตายเพราะปืนเราก็ตายเพราะยานแม่ทุกคนนะนะครับเพราะยานแม่เรายิงสามครั้งนะแบบนี้ฮะ อือหือเดือดจริงครับ เรียกได้ว่า Dagon นี่เล่นมันครับนะความเร็วใช้ได้ครับเลือดไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็โล่แข็งมากที่สำคัญปืนใหม่ครับ ผมจำชื่อ <laughs> ยังไม่ค่อยได้นะก็เลยจะเรียกเป็นปืนยับยั้งการฮิวเลือดกับปืนอ่าปืนพิษนะครับเป็นดอท นะครับ เอ้ยยังไงฮะมาลุ้นต่อจังหวะนี้ครับยิงฮะ นี่ครับโอ้โหติดพิษครับเดี๋ยวดูซิว่าตายไหมนะทุกคน นะครับนี่ฮะเขาปิดตาครับแต่ติดพิษครับ นี่ฮะ ยิงไปเรื่อยๆฮะ โอ้โหไม่ได้ทุกคนไม่ได้อีกแล้ว ล่วงไหมครับจังหวะนี้โอ้โห assist ครับและตัวนี้ยังไง ดูเลือดลดครับไททันเราก็บี้เหลือเกิน นี่ฮะโอ้โหดูครับเรียบร้อย assist อีกแล้วเฮ้ยนั่นมันอะไรกันเนี่ย assist อีกแล้วทุกคนโอ้โห assist สามตัวเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูช็อตต่อไปกันอีกสักหนึ่งเกมครับมันคลิปเต็มนะอันนี้ผมได้ลงคลิปสั้นคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็เอามาลงให้เพื่อนได้รับชมกันเต็มๆฮะ จะได้เห็นถึงความแรงฮะเดี๋ยวค่อยดูนะนะครับ นี่ครับบินขึ้นมาแบบนี้ไม่สนครับยิงใส่โอ้โหดูครับ นะ damage ที่โดนเกราะสะท้อนมานั้นนิดเดียวครับแต่ damage dot ที่เราส่งให้กับศัตรูนั้นบอกได้เลยว่าเต็มเหนียวเลยฮะ ดีนะที่ไม่ตายครับนะถ้าเป็นหุ่นที่อัพมาไม่ดีนี่คือตายแน่นอนครับแต่เผอิญว่านี่อยู่หลีกสิงห์นะ นี่ครับ อือหือ แรงจริงๆฮะนะครับ นี่ขนาดเป็นปืนขนาดเล็กนะทุกคนนะครับดีนะที่เป็นปืนขนาดเล็กคิวแรกมาแล้วครับผมสำหรับเกมนี้ นะครับ แรงจัดชัดเจนครับโอ้โห นะครับ assist อีกครับผมโอ้โหนี่ฮะ นะครับเรายิงทำ damage เอาไว้นะครับเพื่อนมายิงซ้ำเราก็ได้ assist ครับ ยิงฮะโอ้โหดูเลือดลดครับ ตายไหมครับตายไหม ยังติดพิษยังติดเอฟเฟกต์ dot ต่อเนื่องนะขึ้นมาแบบนี้ยิงซ้ำเลยครับ ไม่รอดนะฮะนะครับ เลือดเหลือนิดเดียวแล้วก็ skill นะครับเอ่อ skill ของคนขับเขาทำงานครับเปิดใช้ความสามารถพิเศษได้ซ้ำก็เรียบร้อยครับ triple kill อีกแล้ว นะครับโอ้โหยิงมันน่ะโอ้โหดูเลือดครับดูเลือดลดนะ ได้ไหมได้ไหม ตายไหมตัวนี้ครับ ตายไหมฮะ โอ้โหสงสัยจะหิวเลือดช่วยทันนิดนึงครับเหลือนิดนึง เหลือนิดนึงแล้วยังไงครับ โอ้โหครับนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือหน่อยครับไม่ยอมตายทุกคนเหลือนิดเดียวครับนะเหลือนิดเดียวฮะ อืดอืดอืดไม่เห็นทุกคนไม่เห็นครับติดที่กำบังฮะ เหลือนิดเดียวครับอ้าวเหลือนิดเดียวแล้วบินขึ้นมาแบบนี้ครับยิงใส่เลยครับผมแน่นอนฮะไม่รอดแน่นอนครับแบบนี้ตายครับแรมเพจครับ นี่เรายิงยันแม่ใส่ครับดูครับเลือดเต็มๆนะอ้าวหายตัวครับหายตัว หายตัวครั้งแรกครับแต่ไม่เป็นไรครับนัดสองกับนัดสามเนี่ยโดนแน่ครับ นั่นครับยังยิงอยู่เลยฮะ นะครับ ยังยิงอยู่เลยฮะยานแม่ครับ เอ้ยนู่นครับตัวขวาสุดนะผมจำได้ ครับเรายิงเนี่ยโอ้โหไม่ได้ตัวนี้นึกว่าจะได้ครับอ้าวตัวนี้เลือดน้อยครับนี่ฮะโอ้โหกระสุนเหลือนิดเดียวครับยังยิงได้ทุกคนรีวิ่งกันเลยทีเดียว นะครับ นี่นี่อันนี้ครับเต็มเต็มฮะเดี๋ยวมาดูครับ จังหวะนี้เต็มเต็มฮะซัดใส่ครับปุ๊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 บเลือดเราลดนิดเดียวครับเพราะเราหิวเลือดช่วยนะครับทุกคน นะครับเราใช้การเติมเลือดช่วยในขณะที่ยิงฮะแล้วยิงใส่แบบนี้ครับ ยังไงเรียบร้อยไม่รอดครับ แรงมากๆครับ นี่ฮะเรามาลองยิงครับตัวนี้ครับอุ้ยโดนยก โดนยกแล้วยังไงฮะอือหือนะครับ ดูความแข็งแกร่งของโล่ฮะ นะครับเรากดทันนะทุกคน อันนี้โดนยิงซ้ำครับ เออเกือบแตกแต่ไม่แตกครับโล่เด้งมาช่วยครับเรายิงยานแม่ใส่ แล้วก็ยิงปืนใส่ครับ โอ้โหยิงสวนครับเราโดนยิงสามทีแล้วแต่ยังไม่ตายเรียบร้อยครับไทยสเลเยอร์ เดือดจริงทุกคนจังหวะนี้ นะครับเล่นมันมากๆนะสำหรับเจ้า Dagon นะเล่นดีกว่าในแอป test มากมายครับเรียบร้อยฮะ ก็บอกได้เลยว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า Dagon นะครับ หุ่นยนต์ใหม่หกปืนครับนี่ก็เป็นการลงสนามครั้งแรกๆนะครับเก็บภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกัน กับความแรงและความแข็งแกร่งของเจ้า Dagon ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมให้กันสักหนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนอ่าแล้วจะได้มีคลิปดีๆสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม